สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำสนาม บาร์เซโลนานะครับ คาตาลุญญา เดี๋ยวขอปรับอะไรนิดนึง มาเริ่มกัน ครับ
Green light, give it all you got.
ผมก็พยายาม ตั้ง เวลาสนามอุณหภูมิอะไรเงี้ยให้ใกล้เคียงกับห้องสอบนะฮะ ก็ไม่รู้มันจะเป๊ะไหม <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เพราะว่าเวลามันก็จะเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆไง เข้าไปก็แล้วแต่นี่ แล้วแต่จังหวะว่าเราเข้าไปแล้วตอนนั้นมันกี่โมงอะไรเงี้ย สนามนี้มันก็จะมีแบบ โค้งที่วัดใจหน่อย <laughs> มีโค้งวัดใจ โค้งวัดใจมันมีเยอะนะสนามเนี้ย ครบรอบแล้ว โอเคเราจบรอบตรงนี้แล้วกัน มา กลับไปดูกันว่า ต้องขับยังไงนะครับ ดูไปก่อนแล้วกันนะครับรอบแรก ดูว่าคันเร่งเบรกหรืออะไรยังไงเป็นยังไง มียก มีเลี้ยวตรงไหนเบรกตรงไหนอะไรอย่างนี้นะฮะ ดูอันนี้ก่อน อันนี้ผมก็จะเข้ามาออกข้างนอก เบรกป๊าบ มาที่เกียร์2ชิด บาน บานออกมานอก แล้วกลับไปชิดขวา เบรก ลงมาชิดซ้ายเข้าในออกนอก เบรกก่อนนี้วืบปีนขึ้นไปบนนี้ ปีนขึ้นมาบนนี้ โค้งหน้าสุด curve ยกเลี้ยว แต่เข้าไปรู้สึกคล่อมข้างในได้ด้วยมั้ง แต่นี่รถผมยังโซเซโซเซอยู่เลยยางมันยังไม่ได้ เข้ามาเหยียบปั๊บ ค่อยๆมาปุ๊บเร่งเข้าไป เร่งมาปุ๊บเบรกปุ๊บ ชีดมา ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ถึงตรงนี้เบรกวืบ ชีดตรงนี้ไปว่า ถึงหัวนี้เบรก เลี้ยวเหยียบ ว้าเหยียบ ขึ้น curve ไส้กรอกไม่ได้นะ รถพังนะ <laughs> แล้วก็เร่งออกมานะครับนี่เป็นทางตรงยาวที่สุด เริ่มต้องเริ่มแล้วตรงนี้ต้องเริ่มแล้ว ต้องเริ่มเล่าให้ฟังละตรงนี้ จะเริ่มเบรกกันตรง ยากเหมือนกันนะ <laughs> ยากเหมือนกันนะจุดแรกนี่คือ ต้องใช้เซนส์น่ะ รู้สึกมันจะกลางระหว่าง200กับ100ระหว่าง200กับ100แล้วก็ มันเท่ากับ150ใช่ป่ะ มันจะเลย150ออกไปอีกอะ ระหว่าง150กับ100อะเท่ากับ125แบ่งถูกไหม <laughs> อันนี้200ใช่ไหมเมื่อกี้ป้ายแรก200แล้วป้ายที่เราเห็นต่อไปเป็นป้าย100ถ้าเราแบ่งครึ่งมันเป็น150แต่เราวิ่งมาอย่างเงี้ยวิ่งมาปื๊ดมันต้องเลยครึ่งมา อีกหน่อยหนึ่งอะประมาณแบบ ประมาณ ระหว่าง150กับ100อ่ะน่าจะอยู่ที่ประมาณ125ครับ มันจะเบรก แบบหมายถึงว่าเต็มน้ำหนักนะเต็มน้ำหนัก ตรง125ตีว่า125แล้วกัน ซึ่ง มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้เดี๋ยวตอนลงไปวิ่งจริงๆเนี่ยต้อง ไปจับระยะกันอีกที เพราะว่ารถแต่ละคันมันก็จะ เบรกสั้นเบรกสั้นเบรกยาวเบรกลึกเบรกตื้นอะไรได้ไม่เท่ากันนี่ผมเริ่มเบรกแล้วไหม นี่เกือบเต็มคันเร่งละอีกนิดนึงเอ้ยเกือบ เบรกเกือบเต็มน้ำหนักแล้ว อันนี้ตรงนี้เต็มน้ำหนักแล้ว เสร็จแล้วทำไงอ่ะ ปึ๊บ ลดเกียร์ลงไปเกียร์3พ้นเส้นนี้แล้วค่อยเลี้ยวเห็นไหมเส้นบนถนนเมื่อกี้เนี่ยเส้นที่ขวางนี่เห็นไหม นี่ เส้นสุดเส้นพิษพอดีสุดเส้นพิษพอดีมีเส้นสีขาวนี่ขวางอยู่ก็เริ่มเลี้ยวเข้าไปครับ ด้วยเกียร์3ปึ๊บเข้าไปแล้วค่อยลงเกียร์2ก็เลี้ยวคล่อมเข้ามาครับ เหยียบไอ้นี่ได้มั้ง เนี่ยไม่กระโดดเห็นไหม ปึ๊บแล้วก็เตรียม ชิดซ้ายเข้า curve นี้เข้ามาอีก แล้วก็เร่งพอหน้ารถตรงก็เร่งเต็มที่เข้าไปเลยครับ เร่งไปปื๊ดให้รถอยู่แบบกลางๆริมซ้ายหน่อย แล้วเดี๋ยวเราจะวิ่งเข้าไปชิดอันเนี้ย ประมาณแถวๆเนี้ยจากตรงนี้ไปอ่ะ เราใช้เป็นจุดเอเปกได้ครับคือจุดที่ชิดที่สุดได้ เร่งมาทีหนึ่ง แล้วก็ยกเพราะว่ามันจะบานมากก็ยกแล้วค่อยๆกดคันเร่งกดคันเร่งกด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 ลงไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบร้อนครับค่อยๆพารถค่อยๆพารถไป เนี่ยคราวนี้พอ เริ่มออกจาก เอเปกเมื่อกี้มาได้มันจะเริ่มแบบ ทรงตัวได้ดีแล้วรถ แล้วก็พุ่ง ไหลออกมาเลย คร่อมมันนี้มาครับ คร่อมมา ปึ๊บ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 มาถึงตรงนี้ มันจะมี เส้นนี้ หนึ่งเส้นให้เราสังเกตมีไอ้สะพานนี้ให้เราสังเกต เส้นนี้ขยับเข้ามาหน่อยหนึ่งตรงนี้ มันประมาณตรงนี้ครับ มันจะมีจุดเนี่ยเห็นไหม ถ้าเรามองกันให้ชัดๆเนี่ย มันจะมีจุดเนี้ย คล้ำๆอยู่ ต้องมองเห็นเนี่ยเดี๋ยวคือตอนวิ่งจริงอ่ะเราจะเห็น คือตอนวิ่งจริงเราจะเห็นเนี่ยมันจะมีจุดค้ำๆอยู่ ค้ำๆอยู่ ก่อนถึงเส้นนี่ ก่อนถึงเส้นใต้สะพาน เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ตรงนี้อีก จะมีอยู่ มันจะเป็นจุดเบรกครับ เนี่ยยิ่งมุมนี้นะเห็นเลยเนี่ย จะเป็นจุดเบรก เบรกเต็มน้ำหนักนะคือเบรกเต็มน้ำหนักคือตรงนั้น ผมยังไม่เต็มเลย <laughs> แสดงว่าลึกไป ก็ลองหาจังหวะกันดูครับนี่ไงตรงนี้จะเต็มแล้ว ใกล้เคียงใกล้เคียงอยู่ ปึ๊บพ้นเส้นออกไปค่อยๆเลี้ยว ลงเกียร์3ลงเกียร์2ชิดขวาเข้ามา ปึ๊บแล้วอย่าเพิ่งรีบเร่ง อย่าเร่งรีบอย่าเร่งรีบ <laughs> เดี๋ยวรถมันจะลอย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 ออกมานี่ผมคงแรงไป เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่ผมจะมาจอดใช่ไหมวะ จิบเป่งละ จิบเป่งละ เอ้ยผมผิดผมผิดผมผิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมเล่าผิด ตรงนี้เราข้ามไปก่อน โค้งแรกนี้ เล่าตรงนี้ได้ ชิดนี้มาปึ๊บ ตามเมื่อกี้บอกเลยนะครับ อันนี้ใช่ละ <laughs> เมื่อกี้ดันไปรอบท้ายนู้นตอนจะจอด นี่ แล้วก็ใช้ไอ้เนี่ย ไอ้ป้ายพีเรลี่อันเนี้ย มันจะมีอยู่ 2-3 อันนะ รู้สึกจะ2อันมั้งนี่2อัน อันที่1อันที่2อันที่2มันจะเป็นจุด apex จุด apex คือจุดที่เราเอารถเข้าไปชิด curve มากที่สุด เนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่ตรงเนี้ยถึงช่วงประมาณตรงเนี้ย ตั้งแต่ป้ายนี้ จนเลยไปอีกสัก 2-3 ช่วงรถอ่ะ คือ จุด apex ครับ แล้วค่อยเร่งเร่งเร่งไปครับ เร่งไป รถมันทรงตัวได้ดีแล้วเร่งออกไปครับ คล่อมออกมา คล่อมซ้ายออกมา ถึงจุดที่ผมบอกเมื่อกี้นี้นี่ตรงเนี้ยมันจะมีจ้ำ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  จ้ำจ้ำนี่ สองฝั่งเลย ซึ่งเราวิ่งมาทางขวาเราก็จะเห็นอันนี้ เราวิ่งมาทางนี้ทางซ้ายนี่คล่อมมาเราก็จะเห็นอันนี้ก่อนที่มันจะถึงเส้นถึงสะพานเนี้ย มันจะเห็น แล้วก็วิ่งไปจนเลยเส้นนี้ไปแล้วก็ เลี้ยวครับ เลี้ยวครับชิดครับชิดเข้าไปครับ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆพารถไปค่อยๆพาไป แล้วรถมันก็จะเลยออกมาทางนี้ทางซ้าย แล้วเราก็โยนกลับไปใหม่ครับ โยนกลับไปทางขวา มาถึงตรงนี้เนี่ยรู้สึกเราจะเบรกกันแถวๆนี้ครับที่เต็มน้ำหนักนะ เต็มน้ำหนักประมาณเนี้ยมันจะมีรอยเลอะๆเหมือนที่รถมันลุยๆออกไปอย่างเงี้ยเราจะแบบก่อนมันนิดนึง เนี่ยผมเบรกจะเต็มแล้ว เอาหลบไป เนี่ยดูผมจิ้มลงไปต่ำกว่านี้เดี๋ยวมันไอ้บาร์นั้นขึ้นอีกเนี่ยเบรกผมใกล้ๆจะเต็มร้อยแล้ว เนี่ยมันก็คือแถวๆตรงเนี้ยคือมันจะเต็มร้อยแล้ว คือมันจะเต็มร้อย เบรกเต็มน้ำหนัก แล้วก็ไหลเข้ามา หาจุดเอเปกให้ดีๆครับ แบ่งระยะให้ถูก เนี่ยมันก็คือรอยเลอะๆนี่แหละลองวิ่งสักเที่ยวสองเที่ยวเดี๋ยวพอเราเห็นเราก็นี่แหละเรายึดเอาจุดอันนี้แหละที่มันดำๆเนี่ย เป็นจุดชิดที่สุด เข้าไป แล้วก็บานออกมาอย่างนี้ครับพอรถปล่อยออกมาคล่อมมาเลยก็ได้ แล้วก็มาถึงอันนี้ ถึงตรงนี้เราจะเบรกกันตรงหัวนี่เลยครับ เบรกหัวนี้จึ๊บ นี่ผมเบรกแล้วจะเต็มร้อยอยู่แล้วหัวนี้เลยนะไม่ใช่หัวขาวแดงนั่นนะหัวนี้เลยครับ ที่จริงต้องชิดออกมาอีกก็จะดีครับ ชิดขวาออกไปอีกก็จะดีแล้วก็เบรกครับปึ๊บ แล้วก็หาเหลี่ยมเลี้ยวเข้าไปครับ เหยียบขึ้นมาบนนี้เลย เหยียบขึ้นมาเลย ร่อมมาเลยครับ เนี่ยขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เลี้ยวออกไปแล้วก็กะให้ดีๆ อย่าไปปีนอย่าไปปีนไอ้ curve ไส้กรอกนี่ เนี่ยอย่าไปปีน เห็นไหม เอาแค่แบบเลาะเลาะไปเอาไกลไปอีก ไกลไปอีก เนี่ยคงเห็นดีที่สุดแล้วแหละ <laughs> แล้วก็เลาะเลาะไปครับเหยียบคล่อม curve ไปแต่อย่าไปเหยียบไอ้ curve ไส้กรอก แล้วก็ ข้างหน้าเป็นโค้งขวาครับ ขึ้นมาได้ ชิดดึงรถชิดมาให้มากที่สุด เป็นโค้งขวา พอมาถึงตรงเนี้ยถึงช่วงระยะระหว่างไอ้ตรงไอ้เนี้ย สุดปลาย curve แดงเนี่ย แล้วก็ยกคันเร่งครับ ไม่ต้องเบรกไม่ต้องลดเกียร์อะไรเลยนะ แล้วแต่ละกัน คือไม่ต้องเบรกแน่นอน ส่วน เกียร์นี้จะลดหรือไม่ลด เอาตามศรัทธาเลยครับถ้ามันไปได้แล้วตอนออกแล้วรอบมันไม่ต่ำไปก็ไปเลย เนี่ยผมยกแล้ว แล้วก็มีคันเร่งมีคันเร่งนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆคลึงเอาไว้ครับ เนี่ยแล้วก็เข้าชีทเข้ามา แล้วก็เร่งออกไปครับเริ่มเติมเติมเติมคันเร่งเติมเข้าไปเติมเข้าไป จนมันเนี่ยจนรถมันออกมาทางเนี้ย ก็วิ่งก็ได้จะเหยียบจะเลาะจะอะไรก็แล้วแต่ได้หมดครับ ข้างหน้าจะเป็นโค้งซ้ายอีกทีนึง เดี๋ยวเราจะเบรกกันระหว่างป้ายนี้ครับ150กับ100แบ่งเอาไว้ให้ดีครับ มันอยู่ตรงกลางเป๊ะเลย ท่านั้นก็คือเนี่ยเลยต้นไม้นี้มาก็คือเบรกเต็มไอ้นี่แล้ว เต็มน้ำหนักแล้ว ก็เลยป้ายร้อยป้ายเลยสะพานป้ายที่ป้ายข้างบนนี้ป้าย ยังเบรกอยู่เลยเห็นไหม <laughs> ยังเบรกอยู่ ก็ตรงไว้ ถึง50ก็ตรงไปอีกนิดนึง แล้วก็เริ่มเลี้ยว เลี้ยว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 เหยียบได้ครับอันนี้เหยียบเข้ามา หาวิธีเหยียบเข้ามา ปึ๊บ แล้วก็อย่ารีบเร่งครับอย่าเร่งรีบอย่ารีบเร่ง <laughs> เข้าไป จริงๆมันบานออกมาเหยียบแถวๆนี้ก็ได้นะแต่เมื่อกี้ผมคงช้ามาช้าไปมันเลยเลี้ยวเข้าไป ในแท็กได้เยอะหน่อย พอมาถึงตรงเนี้ย เราจึงต้องอยู่ริมขวา เพื่อที่จะเลี้ยวขึ้นไป ตรง ไอซีเคนเริ่มเลี้ยวเข้าไอซีเคนนี้ ไอตรง curve แรกเนี่ยเราเหยียบคล่อมเข้าไปเลยครับ แล้วก็ระหว่างเนี้ย เลี้ยวซ้ายกับจะเลี้ยวขวาเนี่ย ระหว่าง เราก็จะต้องเบรกหนึ่งที พอเราเลี้ยวซ้ายขึ้นไปได้ใช่ปะเลี้ยวซ้ายขึ้นได้ปุ๊บแล้วก็เบรกปุ๊บ แล้วก็เลี้ยวขวา เดี๋ยวดู เดี๋ยวแบบช้าๆเลย เลี้ยวคล่อมขึ้นไปครับ แล้วก็ระหว่างเราจะเบรกเป็นประมาณระหว่าง เลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวาเนี่ยประมาณตรงเนี้ย มันจะเป็นแอ่ง เนี่ยผมเบรกละเบรกวืด เพื่อให้รถมันชะลอลง แล้วก็เราก็เลี้ยวเลยเบรกวืดแล้วก็เลี้ยว แล้วก็ชี้ชี้ชี้มาค่อยๆเลี้ยงคันเร่งไปเรื่อยๆค่อยๆเลี้ยงไป ดูอาการรถค่อยๆพารถไปเรื่อยๆอย่าพรวดพลาด แถวนี้อันตรายมาก ไม่บานไปเลยก็หมุนเข้านี่มาเลย หมุนม้วนเข้าขวามาเลย นี่นะครับ แล้วรถมันก็จะออกมาข้างนี้ ปึ๊บ แล้วก็คล่อมออกมาครับ จุดเบรกก็อยู่แถวแถวนี้แหละเนี่ยรอยดำนี้เห็นไหม แล้วก็รอยดำบนพื้นเนี่ยที่มันเริ่มดำๆคือเราเบรกกันตรงนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวจะเลี้ยวขวาเข้าไป เนี่ยแล้วก็เบาๆค่อยๆปล่อยไหลมีคันเร่งนิดๆหน่อยๆ แค่เหยียบไอ้ curve แบนๆวันนี้ถึงตรงนี้ก็เราก็เบรกตรงหัวนี่ครับ เบรกตรงหัวนี้ เบรกแบบเต็มน้ำหนัก จะเบรกเต็มคือไม่ได้หมายความว่าเต็มร้อยอะไรพวกนี้นะคือเต็มน้ำหนักที่เราจะใช้อะเต็มน้ำหนักคือแบบเต็มน้ำหนักของเราอาจจะโค้งนี้เต็มที่ 50% โค้งโน้นเต็มที่ 70% อะไรเงี้ย โค้งหนึ่งเต็ม 100% อันเนี้ยไอ้คือไอ้เต็มน้ำหนักที่ผมว่า เนี่ยผมก็ไม่ได้เต็มแบบเต็มร้อยนะผมแบบครึ่งครึ่งอะไรเงี้ย แล้วก็ค่อยเข้าไปครับ เนี่ยแล้วก็อย่าขึ้นไปบนไอ้ curve นี่ มันจะกระเด้งกระดอนรถพัง <laughs> คล่อมก็ไม่ได้นะฮะ มันสูงมากมันใหญ่มาก นี่ผมโดนไปหน่อยนึง แล้วเหยียบไปได้แค่บนไอ้ curve ลอนๆเนี่ย แบนๆลอนๆเนี่ย เหยียบเข้าไปได้ นี่ก็ล้อออกมาซ้าย เตรียมโยนเข้าขวาก็เร่งเข้าไป เร่งเข้าไปครับ รถใครเร่งเข้าไปแล้วรถมันเบี้ยวเบี้ยวก็ยกสักนิดนึง เพื่อความปลอดภัย คราวนี้เราก็มาถึงโค้งนี้ ปึ๊บ เบรกปึ๊บลงเกียร์3เกียร์2เข้ามาเหยียบเข้าไป น้ำหนักคันเร่งให้ดีๆครับ มาปื๊ดเร่งปื๊ดเข้าไป จุดเอเปก เร่งเข้าไปแล้วมันจะบานไงพอถึงจุดเอเปกเราก็ยก แล้วก็ค่อยๆค่อยๆกดคันเร่งลงไป จนรถมันออกมาทางนี้ หมดแล้ว เราก็เบรกตรงนี้ ลดลงเกียร์4เกียร์3เข้าไปถึงนู่นเกียร์2ตรงโค้งนั้นพอดี พ้นเส้นไปแล้วเลี้ยว เนี่ยพ้นเส้นไปแล้วเลี้ยว เข้ามาชิดก่อนแล้วก็บานออกไป แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันแบบ วิ่งแบบวิ่งวิ่งไปเลยนะทีเดียวไหลๆไปเลย อีกสักครั้งหนึ่ง ทบทวนทบทวน ชีดเร่งปื๊ดยก เร่งบืดเปลี่ยนเกียร์เร่งยกพอชิดได้แล้วยก ค่อยๆส่งคันเร่งลงไป เอารถออกมาทางนี้เบรกเกียร์3เกียร์2ชีดบานค่อยๆเลี้ยงค่อยๆเลี้ยงพารถไป เร่งไหมครับ รอยเลอะๆเบรกเต็มร้อย เอาเอเปกบานออกขวา เร่งขึ้นไป ถึงหัวไอเนี่ยเบรก เอารถขึ้นไปบนนี้เลยครับคล่อมไป เหยียบมาบนอันนี้ พารถออกซ้าย สุดอันนี้ยกเลี้ยวเข้าไปแตะค่อยๆพาคันเร่งไป เร่งไปครับ เบรกระหว่าง150กับ100แล้วเลยป้าย100เลยป้าย50แล้วก็เลี้ยว เหยียบมาครับ พารถออกขวา เลี้ยวซ้ายค่อมระหว่างครึ่งเบรก ค่อยๆพาคันเร่งไปพารถไป เบาๆเบาๆ เร่งรอยดำๆนี้เบรกปั๊บเหยียบบนนี้ โยนรถออกขวาเบรกตรงหัว เลี้ยวเหยียบอันนี้ เลี้ยวเหยียบอันนี้ เร่งไหมครับ ตรงนี้รถใครทรงตัวไม่ดีก็ ยกสักนิดนึง หมดแล้ว เบรกประมาณ125ครับ200 150 125 100เกียร์3เกียร์2เร่งยกเร่ง ชิดเอเปกได้ยก แล้วค่อยๆเร่งค่อยๆกดออกไป คล่อมข้างนอก เบรก ผ่านเส้นเลี้ยว4 3 2จบแล้ว จบแล้วครับ เราลองเอาไปฝึกกันดูฮะ มันจะมีโค้งวัดใจเยอะ โค้งวัดใจมันจะแบบว่า คิดว่าเร่งต่อไปได้ แต่ไม่ได้ <laughs> ต้องยก ต้องยกแล้วเลี้ยวให้ได้ก่อน แล้วค่อยเติมคันเร่ง ค่อยๆเติมคันเร่งเข้าไป ต้องลองหาจังหวะดูครับ ดูจาก ที่ ผมวิ่งแบบความเร็ว 100% แล้วกัน ถ้าไปดูตอนแบบช่วงสโลว์ให้ดูอะไรอย่างเงี้ยบางทีไอ้บาร์ข้างล่างมันบังว่าเอ๊ะเร่งอยู่หรือว่าเบรกหรือว่า ยกคันเร่งอะไรอย่างเงี้ยอ๋อก็ไปดูไอ้อันที่ผมวิ่ง 100% อะ วิ่งยาวไปเลยอ่ะอันนั้นนะลองดูว่าตรงนี้เร่งนะตรงนี้ยกตรงนี้เบรกนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะใช้จังหวะไอ้พวกอย่างเงี้ยเยอะสนามเนี้ย แล้วก็ จังหวะแบบ ค่อยๆค่อยๆหย่อนคันเร่งลงไปทีละนิดทีละนิดอย่างเงี้ยมันก็มีอยู่ แบบเร่งไปปื๊ดแล้วต้องยกเลยนั่นก็มี สนามนี้เหมือนจะใช้เร่งใช้เบรกอะไรเงี้ย วิธีในการ จังหวะที่เราจะเร่งจะเบรกอ่ะมันจะยกอะไรเงี้ยมันมีหลายแบบ ต้องลองไปฝึกดูครับ ก็ ขอให้ทุกคนผ่าน <laughs> สนามนี้ เรา ต้องสอบใช่ไหม ก็ขอให้ผ่านกันอย่างรวดเร็วนะครับ ไม่ยากเกินหรอก สนุกด้วยสนามเนี้ย แข่งกันหลายๆคันนะมันมาก วันนี้ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีฮะ